กิจกรรมทายผลฟุตบอลยูโรแจกรองเท้าคืนนี้ คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแชมป์เก่าอย่างทีมชาติอิตาลี พบกับยักษ์ใหญ่จากแดนกระทิงดุอย่างสเปน ใครจะเป็นฝ่ายชนะ และสกอร์จะจบลงที่เท่าไหร่ ใครทายถูก รับไปเลย รองเท้าฟุตบอลร้อยปุ่ม ที ไฟ Balancer Touch X เสือขาวเจ้าแห่งความไว แต่ก่อนอื่นเรามาประกาศผลผู้โชคดีจากกิจกรรมเมื่อวานก่อนเลย ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับทักข้อความหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะ และกิจกรรมทายผลฟุตบอลยูโรคืนนี้ เพื่อให้สมกับคู่บิ๊กแมตช์เราจัดหนักจัดเต็ม ทีไฟร้อยปุ่มเสือขาวไปเลย จากราคาเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ใครเป็นผู้โชคดี รับฟรีไปเลยจ้า กติกาก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลย เพียงแค่คอมเมนต์ทายผลสกอร์ ระหว่างทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติอิตาลี สอง กดหัวใจกดติดตามกดแชร์ และ สาม แคปหน้าจอการติดตามเพื่อเป็นหลักฐานในการรับสิทธินะ และอย่าลืมใส่เวลาที่คอมเมนต์เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วย ปิดรับคอมเมนต์วันนี้ตอนเที่ยงคืน และประกาศผลผู้โชคดีภายในวันพรุ่งนี้ ใครอยากเป็นผู้โชคดีคอมเมนต์กันมาเลย และสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้ มีมาให้เรื่อยๆ มีมาให้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามร้าน Mini Mall Football Club